และนี่คือสี่วิธีที่การันตีความล้มเหลวแน่นอนถ้าคุณทำครับ รีบฟังและระวังอย่าทำสี่อย่างนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ รอพร้อมก่อนค่อยเริ่มครับ ถ้าคุณเป็นประเภทต้องรอพร้อมก่อน ถ้าไม่พร้อมไม่ทำไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำจะขับรถไปเชียงใหม่เนี่ยต้องรอจังหวะที่ไฟเขียวทุกแยกก่อนในกรุงเทพถึงเชียงใหม่คุณถึงจะไปครับ คุณคิดว่าคนเหล่านี้จะมีทางได้ไปเชียงใหม่ไหมครับ ต้องรอให้ทุกแยกไฟเขียว ต้องรอให้ไม่มีการซ่อมถนนเลย ต้องรอให้ถนนเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเริ่ม มันไม่มีทางเกิดขึ้นครับ คุณก็รอไปเรื่อยๆครับ ชาติหน้าตอนบ่ายๆคุณก็ไม่ได้เริ่มครับ ถ้าคุณจะรอพร้อมก่อน แบบที่สองครับ คือประเภทที่ไม่เห็นผลครั้งแรกเลิกเลยครับ คนส่วนใหญ่เป็นประเภทที่ เริ่มยากแต่เลิกง่ายครับ คือจังหวะจะเริ่มโทษ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวต้องนู่นนี่นั่นยังไม่พร้อม แต่พอเวลาจะเลิกเลิกเลยครับ ทำไม่ได้รอบเดียวเลิกเลย คือไม่คุ้มเวลาการรอเลยครับนะ ถ้าคุณเป็นประเภทที่เลิกง่ายความตั้งใจเอ่อเลิกเร็วนะครับ แบบนี้ จะบอกว่าคุณ ทำอะไรก็ไม่มีทางสำเร็จครับ ข้อที่สามครับเป็นประเภทที่ เลือกสิ่งแวดล้อมผิด แปล แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณไม่เลือกสิ่งแวดล้อม คุณไม่เลือกคุณจะคบใคร คุณไม่เลือกสื่อที่เสพ คุณคิดว่าอะไรโผล่มาหน้าฟีดคือเสพหมดครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อะไรที่โผล่มาหน้าฟีด Facebook คุณต้องเสพหมดนะ คุณสามารถเลือกได้ เลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณ ยกตัวอย่างเช่น เลือกเสพเฉพาะความรู้ อะไรมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเป้าหมายคุณไปเสพไหมครับ เสียเวลาครับ ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งพัน บาท คุณยังมีเงินอย่างจำกัด คุณยังใช้แบบ ที่เป็นประโยชน์สูงสุด แล้วคุณมีเวลาจำกัด ทำไมคุณไม่ใช้เวลาแบบที่เป็นประโยชน์สูงสุดล่ะครับ ดังนั้นข้อที่สามเลย ถ้าเกิดคุณทำให้คุณจะล้มเหลว คือไม่เลือกสิ่งแวดล้อม อะไรเข้ามาเสพหมด ใครชวนไปไหนไปหมด ไม่เลือกที่จะปฏิเสธครับ และข้อที่สี่คือประเภทชอบโทษคนอื่น โทษดวงชะตา โทษสิ่งแวดล้อมนะครับ โทษคนนั้น โทษคนนี้ ฉันไม่สำเร็จเพราะว่านู่นนี่นั่น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโทษ นะครับ เมื่อนั้นคุณไม่มีทางที่จะทำอะไรสำเร็จได้ เพราะอะไรครับ เพราะมันคือการโยนพลังให้คนอื่น คนอื่นมีอำนาจเหนือฉัน คนอื่นมีอำนาจเหนือคุณ คนอื่นมีอำนาจในการ เอ่อ บงการชีวิตคุณว่าคุณจะเป็นยังไง แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย ถ้าคุณเก่งคุณมีความสามารถคุณก็สามารถรอดได้ในสถานการณ์ใดๆก็ตาม ถ้าคุณเลือกที่จะเริ่มต้นจากตัวเองครับ เพราะในสถานการณ์ที่คุณบอกคุณปิดการขายไม่ได้ ทำไมคู่แข่งคุณปิดได้อะ น่าคิดนะครับ ดังนั้น สี่ อย่างนี้เป็นสี่อย่างที่ทำแล้วล้มเหลวแน่นอนครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามได้ที่ Line แอสไซน์ Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ